สวัสดีครับ ผม นักบันทึกวิดีโอมือใหม่ ขอสวัสดีกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผม จะได้มาสอนวิธีการทำให้คอมและอินเทอร์เน็ต ของ คุณเร็วได้ดั่งใจนะครับ เริ่มจากไปที่ Google Chrome ก่อนเลยนะครับ เข้าเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Advanced System Car นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ เว็บนี้นะครับ แล้วกดฟรีดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราต้องกดเนี่ยครับ ดาวน์โหลดฟรีเนี่ยก่อนนะครับ แน่ แล้วมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ กดดาวน์โหลด now ไปก่อนเลยครับ รอสักประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ กดเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์จะมีขนาด สิบเก้า เมกนะครับ เก้า เมกบางคนเน็ตอาจจะช้า อาจจะโหลดนานหน่อย แต่ถ้าเจอโปรแกรมนี้แล้ว เร็วขึ้นได้ดั่งใจครับ เสร็จแล้วครับ กดเปิดเลยครับ นะครับ Setup จะขึ้นมานะครับ นี่ครับ Welcome to the Advanced System Car six Setup บริษัท กด Next ไปเลยครับ กด Export อันนี้ที่อยู่ไฟล์นะครับ เราจะเอาเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ครับ เสร็จแล้วกด Next เนี่ยครับ มันจะแจ้งเตือนโฟลเดอร์ไม่มีนะครับ มันจะต้องการสร้าง สร้างอัตโนมัติเลยครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมัน กด yes ไปเลยครับ อันนี้เอาไว้บนหน้าจอเดสก์ท็อป อันนี้เอาไว้ที่ปุ่มเมนูด่วน อันนี้เอาไว้ที่ My Bookmark Bookmark ก็คือเอาไว้ประจำครับ ผมเลือกไม่เอานี่ครับ กด next ไปเลยครับ เสร็จแล้วมันก็ทำการติดตั้งครับ แล้วกด finish ไปเลยครับ นี่ครับ กด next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  เนี่ย อันนี้ เลือกได้สองอย่างนะครับ skin ครับ skin ที่เราชอบครับ ผมชอบนี่นะครับ กด start now เลยครับ นี่สวยไหมครับ สมมุติมันไม่เป็นโปรนะครับ เราผมมันจะแจ้งขึ้นให้ ให้ให้ให้พิมพ์ serial นะครับ serial ก็คือ key key ใช้เป็นโปรนะครับ ผมเอาแจกไว้ที่ใต้ใต้คลิปวิดีโอแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ